สวัสดีค่ะพี่น้องทุกๆคนนะคะที่ติดตามเรียนพูดฮีบรูกับอันนาอยู่นะคะ ไม่ว่าคนที่อยู่ในประเทศอิสราเอลแล้วก็คนที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเรามาเรียนรู้คำศัพท์แสลงกันนะคะ ในคำแสลงในภาษาฮีบรูนะคะจริงๆแล้วมันเป็นคำที่มาจากอาหรับเป็นส่วนใหญ่นะคะแต่ว่าเนื่องจากวัฒนธรรมมันเป็นวิถีชีวิตที่ผสมผสานกันนะคะมันมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับกลายเป็นคำแสลงในภาษาฮีบรูนะคะ เรามาดูคำแสลงในภาษาฮีบรูนะคะที่ได้ยินกันบ่อยๆและคนยิวมักจะพูดกันเสมอๆนะคะเวลาเราทำงานหรือเรา ขึ้นบนรถเมล์นะคะเราจะได้ยินคำเหล่านี้แต่เราไม่รู้ว่าหมายความว่าอะไรนะคะ เราจะมาเรียนรู้คำแสลงกันค่ะ และคำเปรียบเปยในภาษาฮีบรูนะคะที่เราได้ยินกันบ่อยๆนะคะ เรามาดูคำแรกกันเลยค่ะ วาล่ะ วาล่ะนะคะ ซึ่งหมายถึงว่าว้าวนะคะ เป็นคำว้าวที่พูดได้ แทบใช้ได้กับทุกเรื่องเลยนะคะ คำที่สองนะคะ คำว่าคาวาลอัลฮัซมาน นะคะ ซึ่งหมายถึงเจ๋งสุดๆเลยนะคะสุดยอดเลยนะคะ คำต่อมาค่ะ บอยนาบอยนานะคะคำนี้เป็นคำเรียกนะคะลูกๆหรือแม้แต่สัตว์นะคะเราก็สามารถใช้คำนี้เรียกเขาให้มาหาเรานะคะ คำต่อมาค่ะ อาคีคำนี้นะคะซึ่ง จริงๆแล้วหมายถึงพี่ชายหรือน้องชายนะคะ แต่ในความหมายจริงๆแล้วก็คือคนที่ เป็นเพื่อนสนิทหรือเราเรารู้จักกันนะคะ เหมือนสนิทสนมกันเขาจะให้เกียรติเราโดยการเรียกว่าพี่ชายน้องชาย อันนี้เมตา อันนี้เมตานะคะคำนี้แปลตรงๆก็คือหมายถึงว่า ฉันอยากตายนะคะจริงๆแล้วความหมายไม่ได้แปลตรงๆแบบนี้นะคะ ความหมายก็คือ ฉันชอบมากฉันรักมากนะคะพอเราชอบอะไรมากๆเราจะพูดได้ว่าอันนี้เมตตานะคะอย่างเช่นเรา ชอบอะไรสุดๆเลยเราชอบดื่ม สักอย่างแบบสุดๆเลยนะคะเป็นของโปรดของเรานะคะ เราสามารถใช้คำนี้เปรียบได้นะคะศัพท์ต่อมาค่ะ กัปปาระกัปปาระนะคะคำนี้หมายถึงสุดที่รักหรือที่รักหรือหวานใจนั่นเองนะคะ คำแสลงต่อมาค่ะบาลากัน คำว่าบาลากันก็คือ บ้านรกสกปรกอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะบ้านยุ่งเหยิงไม่น่าดูนะคะ คำต่อมาค่ะ מגניב מגניב นะคะ หมายถึง รู้สึกว่าเจ๋งสุดยอดเลย ยอดเยี่ยมเลย สุดๆเลยนะคะ מגניב โอ้คำแสลงต่อมาค่ะ คำนี้ได้ยินบ่อยมาก בכיף בכיף นะคะ หมายความว่าขอให้มีความสุข หรือขอให้สนุกสนานนะคะคำแสลงต่อมาค่ะ ติ๊กตักคำแสลงคำว่าติ๊กตักนะคะ ก็คือทำให้เสร็จไวๆนั่นเองนะคะ ค่ะคำนี้นะคะ อ่านว่าบาซาบาซาแปลว่าอะไรบาซาแปลว่า บางทีเราทำอะไรแล้ว คือเราไม่ได้ดั่งใจเราก็จะพูดว่าบาซานะคะ หรือเราทำสมมุติว่าเราทำเค้กแล้วไม่สำเร็จประสบความสำเร็จนะคะ เราอบแล้วไหม้นะคะ เราจะพูดว่าบาซานะคะ หมายถึงความหมายจริงๆก็คือแย่จังเซ็งเป็ดเลยอะไรประมาณนี้นะคะคำแสลงคำนี้นะคะ แปลตรงๆแล้วนะคะ แปลว่าวัวนะคะปาระปาระหรือปาระปาระนะคะ จริงๆแล้วไม่ได้แปลว่าเราเป็นวัวนะคะ แต่หมายถึงว่าอ่าเป็นคนที่ค่อยๆทำทำอะไรช้าๆเนิบๆนั่นเองนะคะคำแสลงต่อมาค่ะคำว่า ยะละยะละนะคะยะละได้ยินบ่อยมากนะคะคำนี้สามารถใช้ได้กับทั้งทางบวกและก็ทางลบเหมือนกันนะคะยะละยะละนะคะยะละยะละยะละนะคะยะละยะละก็คือหมายถึงว่าเร็วๆเร็วๆทำให้มันเสร็จเร่งๆทำทำหน่อยนะคะ หรือบางทีมีอะไรที่มันมันดูแบบอ่าทำอะไรแล้วรู้สึกถูกใจนะยะละอย่างนี้นะจะบอกว่ายะละนะคะคำนี้สามารถใช้ได้ทางลบและทางบวกด้วยนะคะ ค่ะคำต่อมานะคะมาปิตอมนะคะมาปิตอมนะคะถ้าอ่านไม่ได้ก็อ่านช้าๆมาปิตอมซึ่งหมายถึงไม่มีทางไม่เลยนะคะเป็นไปไม่ได้นะคะไม่ใช่นะคะเวลาเราเราเราเล่าเรื่องไปเล่าเรื่องมาแล้วมีคนขัดเข้ามานะคะบอกว่าไม่ใช่อย่างนั้นนะคะไม่ใช่แบบนั้นนะคะอันนี้คือคำนี้คือแบบว่าเรารีบปฏิเสธเร็วๆเลยคือไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีทางนะคะคำต่อมาค่ะอาลันอาลันนะคะซึ่งเป็นคำทักทายของชาวอาหรับนะคะที่เราได้ยินบ่อยมากนะคะพอเจอปุ๊บนะคะชาวยิวจะทักทายกันแหละบางคนทักทายว่าชาโลมใช่ไหมแต่บางคนก็ทักทายอาลันเป็นการยกมือทักทาย say hello หรือสวัสดีนั่นเองนะคะคำต่อมาค่ะคำว่าอันนี้ ชาโวหมายความว่าฉันหมดสภาพนะคะ อย่างเช่นเราทำงานมาเหน็ดเหนื่อยมากนะคะ เหน็ดเหนื่อยจนแบบไม่มีแรงแล้วเราเรานอนหงายตึ้งลงไปเลย เรารู้สึกว่าเราหมดแรง หมดสภาพนะคะ เราไม่มีแรงอะไรจะทำต่อนะคะ เราพักผ่อนก่อน คำต่อมาค่ะ กระโดล กระโดล แปลตรงๆก็คือคำว่าใหญ่นั่นเองนะคะ หมายความว่าใหญ่ยิ่งใหญ่นั่นเองนะคะ แต่ในสแลงนะคะ เขาจะใช้คำว่ากระโดล เพราะว่ามันยิ่งใหญ่อลังการเวอร์วังอะไรแบบนี้เป็นคำพูดที่แบบดูซะเวอร์วังนะคะ โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คำต่อมาค่ะ ถ้าผู้ชายพูดก็จะพูดว่า โคเลอัล แต่ถ้าผู้หญิงพูดจะพูดว่าโคลาอัลนะคะ โคลาแปลว่า ป่วยนะคะ อัลแปลว่า เกี่ยวกับนะคะ จริงๆแล้วคำศัพท์คำนี้เป็นคำที่ มันเป็นคำเปรียบเปยอะค่ะนะคะ หมายถึง รักมากๆ คลั่งไคล้มากๆนะคะ ฉันป่วยรักเธอ แต่จริงๆแล้วใช้คำว่าป่วยรักไม่ได้นะคะ จริงๆแล้วหมายถึงว่าเป็นอะไรที่ฉัน สุดๆอะรักมากๆนะคลั่งไคล้มากๆนะคะ พอเรารักอะไรสุดๆนะคะ เราก็จะพูดว่าโฮละอะเลค่ะ อะไรเงี้ย ฉันชอบคุณมากๆ ฉันรักคุณมากๆนะคะ โฮเลอัล โฮละอัลนะคะ หมายถึงว่าคลั่งไคล้รักมากๆ ชอบมากๆนะคะ ป่วยรักเธอนะคะ จริงๆแล้วไม่ได้ป่วยทางกายนะคะ แต่คือป่วยใจ ป่วยรักนะคะ รักคลั่งไคล้มาก ติดตามเขามาตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ คำต่อมาก็คือ อัคละนะคะ ก็เป็นคำที่หลายๆคนน่าจะรู้จักคำนี้นะคะ อัคละนะคะ พอเราทำอะไรได้ดี พอเราทำประสบความสำเร็จบางอย่างนะคะ หรือเราทำการบ้านเรียบร้อย แล้วก็ครูตรวจแล้วบอกว่า โอ้โห ดีมาก ยอดเยี่ยมมากนะคะ เก่งมากนะคะ ก็จะพูดว่า อัคละนะคะ มันเป็นคำชมนั่นเองนะคะ คำต่อมาค่ะ ซาบาบะ คำนี้ได้ยินบ่อยมาก บ่อยมาก บ่อยมากนะคะ ทุกคนจะใช้คำนี้ ซาบาบะ ซาบาบะนะคะ คำว่าซาบาบะนี่ก็ใช้ได้ในทุกกรณีเหมือนกัน หมายถึงว่าเป็นการตอบรับว่าฉันโอเค ฉันรับรู้แล้วนั่นเองนะคะ คำต่อมาค่ะ แมอุเล่นะคะ แมอุเล่ หมายความว่ายังไง หมายความว่ายอดเยี่ยม สุดยอด สุดๆนะคะ ยอดเยี่ยมดีมากนะคะ ซึ่งมีความหมายคล้ายๆกับคำว่าอัคละนะคะ คำต่อมาค่ะ ซักเตนนะคะ คำนี้หมายถึง คำชมนั่นเองนะคะ เหมือนกับคล้ายๆกับคำศัพท์ข้างบนนะคะ เป็นคำชมเชยว่าดีมากๆ เจ๋งมากๆนะคะ ยอดเยี่ยมมากๆ นั่นเองนะคะ ค่ะคำศัพท์วันนี้นะคะ เป็นคำศัพท์แสลง ซึ่งมีทั้งคำเปรียบเทียบนะคะ ทั้งหมดเป็นคำศัพท์แสลงที่มาจากอาหรับเป็นส่วนใหญ่นะคะ แต่ว่าไม่ได้หมดเท่านี้นะคะ อันนี้เป็นเพียงแค่เบื้องต้นนะคะที่ให้เราได้เรียนรู้จากคำแสลงนะคะ เวลาเขาพูดแล้วก็คำนี้เราจะได้จำได้นะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็เลฮิตราอดนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ